five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูภาพ Time Frame Day นะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำนะครับ ก็ได้มีการพุ่งนะครับ พุ่งเพิ่มขึ้นเนาะ หลังจากที่เปิดตลาดมานะครับ ก็มีการเบรกโครงสร้างตรงนี้เลยนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเนาะ และเช้าวันนี้ครับ ก็ยังเปิดตลาดมาเป็นสีเขียวอย่างต่อเนื่องครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Time Frame หนึ่งชั่วโมงกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ เราได้ให้โซนไว้เนาะ แต่ละโซนนะครับ ก็ต้องบอกว่าแต่ละโซนนั้นก็ราคานะครับ สามารถผ่านไปได้นะ แบบแข็งแกร่งเลยนะครับ ผ่านแบบง่ายดายมากๆนะครับ ตอนนี้ ไม่ว่าจะโซนนี้หรือว่าโซนนี้นะครับ ซึ่งโซนนี้นะครับ โซนแรกเนี่ยที่เราให้ไว้เนาะ ถ้าใครเล่นสั้นนะครับ ก็มีโอกาสเก็บทำกำไรนะครับ เกือบพันจุดเลยทีเดียว ส่วนโซนนี้นะครับ ราคาขึ้นมาอย่างรุนแรงเนาะ มีการเบรกชนะไปเลยนะครับ ตั้งแต่รอบแรกที่ขึ้นมานะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณา stop loss ไปนะครับ อืม หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ได้ stop loss นะครับ ตอนนี้ต้องมองว่าต้อง stop loss ก่อนนะครับ เพราะว่าราคามีโอกาสที่ไปต่อสูงมากนะครับ ในโซนถัดไปครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้เราเทรดไงได้บ้างนะครับ ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้ราคาทองคำนะครับ มันแข็งค่าด้วยตัวเองของเขานะครับ อืม ทองคำนะครับ มีการแข็งค่าของเขาเองเนาะ เนื่องจากนะครับ ดัชนี dollar index เนี่ย หรือว่าดอลลาร์เนี่ย มันมีการแข็งค่าขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ปกติมันเป็น pair correlation ใช่ไหม เวลาดอลลาร์แข็งเนี่ย ราคาทองก็จะลง แต่ตอนนี้ครับ ทองเขามีปัจจัยของตัวเองครับ นั่นก็คือเขาแข็งค่าด้วยตัวเองในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นการที่ดอลลาร์แข็งค่าเนี่ย ก็ไม่สามารถกดทองลงมาได้นั่นเองครับ อันนี้คือข้อสังเกตนะ ที่จับตาดูไว้ในในช่วงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูโซนกันก่อนนะครับ โซนทองคำนะครับ โซนถัดไปเนี่ย ที่ราคามีโอกาสมีสิทธิ์ขึ้นไปนะครับ คือโซนนี้เลย สองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ โซนนี้ ถ้าใครจะเล่นนะ ผมแนะนำประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ลองพิจารณา sell ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ First Touch นะครับ เล่นได้นะ สามร้อย จุด ห้าร้อย จุด ผมว่าเก็บกำไรช่วงนี้ได้นะครับ อ่า อีกโซนหนึ่งนะครับ ถ้าชนะโซนนี้ไปนะครับ มารอดูโซนนี้ได้เลยนะ โซนนี้คือ สองพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับ จนถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่า ถ้าชนะโซนนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ อ่า โซนนี้ก็คือโซนใกล้บริเวณ all time high แล้วนะฮะ ก็คือราคาอาจจะกลับมา all time high อีกครั้งหนึ่งช่วงตรุษจีนก็เป็นได้นะครับ ก็คืออีกโซนหนึ่งนะ ถ้าชนะโซนนี้ไปนะครับ ชนะโซนประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ได้เนี่ย ก็ไปเจอแถว สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับ จนถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เลยนะครับ อ่า คร่าวๆวางไว้เท่านี้ก่อนนะ คร่าวๆวางไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ถ้าราคามีการทะลุขึ้นไปนะครับ ส่วนย่อ buy นะครับ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแล้วนะ เติมนะตรงนี้เป็น flip zone นะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากแนวต้านนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเส้นแนวรับแทนนะบริเวณนี้นะครับจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับ ถ้าราคาลงมาทดสอบนะครับ นั่นคือ สองพันหกร้อยสามสิบแปด นะครับ จนถึง สองพันหกร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ จุดนี้เราอาจจะเปลี่ยนนะครับ พิจารณาจาก sell นะครับ เมื่อวานนะครับ จุดนี้เป็นจุด buy แทนแล้วนะครับในวันนี้ แล้วระหว่างทางล่ะที่มีส่งราคาขึ้นมามีจุดไหนอีกไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเออระหว่างที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ จนถึง สองพันหกร้อยหกสิบ ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีจุดไหนที่น่าสนใจนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าย่อยลงมาดูนะครับว่าหลังจากจุดนี้ลงมามีอีกไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามี breaker block ที่รออยู่นะฮะ breaker block คือกล่องนี้นะครับที่ส่งราคาขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ คือโซนนี้ โซนนี้ก็คือ สองพันหกร้อยยี่สิบสาม นะครับ จนถึง สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะ โซนนี้ถ้าราคาย่อมาจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าพิจารณาเข้า buy ครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็วางไว้นะครับอ่าให้เราจำได้เนาะ ว่าเออจบแล้วโซนนี้โซนนี้โซนนี้นะครับอ่า แบบนี้นะครับ นี่ก็คืออัปเดตแผนทองคำนะครับ ประจำวันนี้นะทุกคน ตอนนี้นะครับผมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่ไปโซนนี้สูงมากนะอ่ะ First touch นะครับยังคงเหมือนเดิมครับ เราจะเล่นได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเก็บกำไรนะครับ หรือว่าใครอยากลองเสี่ยง run trend ก็อย่าลืม stop loss หน้าไม้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ ช่วงต้นปีอากาศหนาวๆแบบนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ